สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้รินสาวอุบลมาฮอด อนุสาวรีย์เด้อพี่น้องเด้อตอนนี้รินสาวอุบลกับขอเก็บภาพบรรยากาศตรงอนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปหาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ กำลังสิเดินทางไปสนามบินจ้ะพี่น้องจะขึ้นเครื่องตอนทุ่มหนึ่งพี่น้อง ก็เลยมา ถ่ายตรงอนุสาวรีย์ก่อนจะไปเบิ่งอันรองเท้าใหม่ครับพี่น้อง รองเท้าใส่ไป กลับบ้านใส่ขึ้นเครื่องนะพี่น้องไปเบิ่งกันพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพี่น้อง อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ตรงข้างข้างทางก็จะขายเสื้อผ้าเต็มหมดเลยพี่น้องเสื้อผ้า ผ้าเต็มหมดเลย ขึ้นบันไดไปรถสถานีรถไฟฟ้าจ้ะ ขึ้นมาบนสะพานกับพี่น้อง สามารถย่างได้รอบอนุสาวรีย์ได้พี่น้องเด้อเป็นสะพาน ข้างบนจะเป็นสถานีรถไฟฟ้าจ้ะ นี่ครับพี่น้องอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมูด รถหลาย นี่ยังหน่อยนะพี่น้องเนี่ยคำก็นี้คักก็นี้รถเนี่ย ผู้คนก็มากมายน้องต่างคน ต่างเร่งรีบไปทำงานกันพี่น้องเนาะ เพื่องานก็เลิก พวกกลับบ้านก็กลับ รถไฟฟ้าจะพี่น้องให้ปะ รถไฟฟ้า ย่างไปขึ้นรถไฟฟ้าก็จะพี่น้อง จะไปสถานีหมอชิตจะพี่น้อง คนหลายหลายพี่น้อง สถานีหมอชิต หมอชิตจะพี่น้อง สิลงไปหาแยกลาดพร้าว สกายวอล์กนำด้วยพี่น้องเห็นบ่ เป็นสกายวอล์กอ่ะ ทางเชื่อม เป็นทางเชื่อมเลยพี่น้อง งามบ่พี่น้องโอ้ย บ่เข้ากรุงเทพโดนเปลี่ยนไปหลายนะพี่น้องเนาะ มันเป็นทางเชื่อมจ้ะพี่น้อง เป็นทางเชื่อมเชื่อมไปอันหายูเนียนมอลล์เชื่อมไปเซ็นทรัลลาดพร้าว ตัวนั้นเซ็นทรัลลาดพร้าวเชื่อมทุกนั้นนำ เส้นนี้ไปอันย่างไปยูเนียนมอลล์จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะไปดูรองรองเท้าใหม่ก่อนเดี๋ยวเขาสิว่าโอ้ขึ้นเครื่องยังคือใส่อัน นี่ดำแถบสิมาเนาะ ไปเซ็นทรัลเซ็นทรัลลาดพร้าวพี่น้อง ลาดพร้าว หน้าดำหมดละ ผมหอสนามบินเด้อพี่น้องเด้อมาหาเปลี่ยนเกิบก่อน มาย่างส้มกรุงเทพก่อน เดินส้มกรุงเทพ ตอนนี้นั่งทานรถเมล์ได้พี่น้อง นั่งทานรถเมล์ เค สอง เค สองว่าพี่น้องออกสนามบินดอนเมือง นั่งทาก่อน มาย่ำได้ล่ะ ทายตรงหาแยกลาดพร้าวจ้ะพี่น้อง ห้าแยกลาดพร้าว รถมันนี้บ่ค่อยหลายปานใดครับพี่น้อง เกือบมันขึ้นรถผิด <laughs> ฮอดแล้วจ้ะพี่น้อง สนามบินดอนเมืองครับพี่น้องเห็นบ่นี่ ทุกมือนี่บ่ต้องใส่แม่บ้านเด้อพี่น้อง มีหุ่นครับพี่น้อง
ขออภัยนะคะ ขณะนี้หุ่นยนต์กำลังทำความสะอาด รบกวนขอทางให้หุ่นยนต์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นี่เห็นบ่ว่าต้องจ้างคน บ่ต้องจ้างคนครับ ผู้คนก็ถือว่าเยอะอยู่พี่น้อง ฝรั่งก็มี อินเดียก็มี จีนก็หลายพี่น้องจ้าอืมอยู่อันสนามบินดอนเมือง ขาจะออกเด้อขาจะออก ขาไปเที่ยวหันเที่ยวนี่ก็หลายเด้อพี่น้องจีนก็หลาย อืมไปก่อนเด้อพี่น้องได้ตั๋วล่ะ ได้ตั๋วแล้วค่ะ ไม่ต้องฝากกระเป๋าค่ะกระเป๋าว่ากว่าเจ็ดโลว่าซั่น ได้แล้ว
กรุณาแยกออกจากกระเป๋าสัมภาระ
คนหลายอยู่เด้อพี่น้อง วุ่นวันวุ่นวันกันพี่น้องคน
สเลด สำหรับของเหลว
ไป ไปหาขึ้นเครื่องก่อนพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอดสนามบินดอนเมืองแล้วพี่น้องเด้อ มารอขึ้นเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
Thank you for waiting now. We would like to invite gate
มาหาขึ้นเครื่องแล้วพี่น้อง
zero twenty-two
เจอกันที่อุบลเด้อพี่น้องคนละสองทุ่มครึ่งคนละจะได้ฮอดอุบล
two three three for สุราษฎร์ธานี
เจอกันอุบลราชธานีสองทุ่มครึ่งค่ะ บ๊ายบาย